มาแล้วนะคะ โอ้โหช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว
ทำท่ายิ้มกริ่มเหมือนมีเลสไนอะไรสักอย่างเลย
เปล่าเลยช่วงนี้ที่เราอยากรอเพราะว่าเราจะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำความรู้จักกับคุณเมจิได้มากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วเราจะมาพูดคุยกันนะคะ
ในช่วง
ทอกับเธอ
อันละฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องถามคุณเมจิก่อนละกันคุณเมจิครับตอนนี้ศึกษาอยู่หรือว่าทำงานแล้วครับ
ค่ะ
อ่าเพิ่งจบค่ะ
เพิ่งจบ
ใช
อืม่
ปัจจุบันมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
มีผู้ชายเคยขึ้นห้องนี้ป่ะครับ
มีค่ะ
เยอะไหมฮะ
เยอะไหมไม่เยอะค่ะ
ผู้ชายแบบไหนที่จะมีโอกาสได้ขึ้นห้องนี้ครับ
ผู้ชายแบบไหน ก็ผู้ชายที่ได้รับอนุญาตจากเมจิ
เหรอครับแต่คุณย้ำนะครับว่าผู้ชายที่ขึ้นห้องนี้ไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ผมว่าคุณโกหกครับ
จริง
ผมว่าคุณเมจิโกหกครับคุณผู้ชมครับ ผมมีหลักฐานไม่เชื่อตามมาดู
ผมมีหลักฐานว่ามีผู้ชายขึ้นห้อง โกหก คนอะไรโกหกรองเท้าผู้ชาย คู่คุณ
เขากล้าบอกผู้ชายขึ้นห้องเขาไม่เยอะ อ้าวก็กูกับทีมงาน
โอ้ย
แปลว่าคุณเมจิไม่ได้โกหกครับอ๋อผมก็นึกว่าคุณโกหกแหม
ค่ะพูดเรื่องจริง
อ่ะมาอยากรู้เรื่องอะไรคุณเมจิ
อยากรู้ว่าแหมผู้หญิงมาก็ชอบเมื่อกี้เมจิบอกว่าเป็นคนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าเยอะแยะเลยแล้วก็เลยอยากให้เมจิอ่ะแบบมีชุดไหนที่แบบสวยๆมาโชว์บ้างไหม
ๆอื ม
คุณเป็นคนเซ็กซี่มาก
มาก
นะครับเพราะฉะนั้นคนเซ็กซี่เนี่ยต้องมีเสื้อผ้าเซ็กซี่แน่ๆสักชุดหนึ่งได้ไหม
จะดีเหรอ
ขอดูหน่อยสิ
ขอดูหน่อย
ก็ได้เดี๋ยวให้ดูนะ
อ่ะไปเดี๋ยวผมนั่งรอนี้ผมไม่ละเล่าล้วงให้คุณเมจิไปหยิบมาให้ดูเลยอ่ะ
อ่า
อ่ะ
โอเคครับ
มาเดี๋ยวเราสองคนนั่งรอตรงนี้นะคะ
ครับผม เซ็กซี่ที่สุดนะครับย้ำนะ คือเอาชุดที่ใส่ออกไปข้างนอกได้นะ
ไม่ใช่ใส่นอนนะ
อะไรขอดูหน่อยอ่ะคุณเมจิขึ้นมานั่งเลย
อะไร อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาอ่ะเปล่าเอาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวปาถือให้
อ่ะ
ขอดูหน่อย นี่เขาเรียกชุดอะไรฮะแสกนี่เหรอ
ก็เป็นแสกธรรมดาค่ะ
แต่มีเพชรเงี้ยเหรอ
ใช
เพชรใส่เดี่
่
อ๋อ
ยวอะไร
เฮ้ยชุดสวยแล้วคุณผู้ชมแล้วผมว่ามันค่อนข้างที่จะเซ็กซี่มากเลย ขอลอง
เดี๋ยวชื่อเขาขาด
เห็นไหม
เออ
คือถ้าเกิดจะให้ผมลองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวชื่อเขาไม่ได้
นึกออกว่าแล้ว
อืม
คุณดูอย่างเงี้ยอ่ะคุณผู้ชมดูนะดู อ่ะเซ็กซี่ป่ะ
ปามว่าไม่ค่อย
เห็นภาพป่ะ แล้วทำไงเห็นภาพเดียว
ก็ต้องมีคนลองใส่
เขาบอกว่าเสื้อผ้าสวยเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณเชื่อผมไหมไอ้เสื้อผ้าสวยเนี่ยมันอยู่ที่หุ่นเชื่อผมเถอะเพราะนั้นคุณเมจิ ผมอยากเห็นภาพคุณเซ็กซี่คุณใส่ให้ดูหน่อยได้ปะ
จะดีเหรอ
ผมให้500 ผมควักเลยอ่ะ
เออ
ผมควักแล้วอ่ะ
ได้มาได้มาใส่ให้ดูหน่อย
ผมควักเลยอ่ะ
ก็ได้ใส่ได้ก็ได้
ไอ้
เอ้ย
ถ้าใส่ก็ได้งั้น400แล้วกัน ถ้าคว้าผมใส่เลยนะ
เออ
ผมวางไว้นะ
ใส่ใส่ทับเข้าไปอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ตรงใส่ทับอะไร โอ้นี่กะจะไปใส่โดยไม่เอาเงินด้วยงั้นผมเก็บนะ
เอา
เอางั้นรีบเอารีบมาคว้านะ
เอาไปด้วยเออ เออ
ยังไง
เอาทำอะไรไปอะไรเนี่ย
ไอ้นั่นไปเลือกอะไรอ่ะ คุณหยิบ
อ่า
คุณเลือกอะไรครับ
มันต้องหาชุดใส่ชุดชั้นในตัวเดิมได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ได้
ฮะ
อ๋อ
อ๋อมันต้องแบบว่า mix and match mix and match อะไรอย่างเงี้ยเออ
คุณเมจิครับคุณไม่
ไม่รับ
รับ
ไม่รับ
สินสอดเหรอครับ อ๋อขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะ
ครบหรือเปล่าอ่ะ
ครบครับ
อ่ะ
อ๋อ
ครบครับ
ครบ400นะ
วางตรงนั้นระวังหายนะครับ
เดี๋ยวกลับมาจะไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เออเออ นี่นี่
อ่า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 
ไอโชว์ไอโชว์ เฮ้ยตื่นตื่นตื่นก่อนตื่น
เฮ้ย
อยู่ในภวังค์เหรอฮะ
มันค่อนข้างที่จะแบบคนละ character เลยอ่ะ
มัน XE มากเลยเดี๋ยวแล้ว
คุณยืนตรงนี้เลยฮะ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โชว์โชว์หน่อย
คุณเมจิ เฮ้ยโอ้โห
โหเป็นไง
เห็นไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วพวกเราไม่ได้ทะลึ่งพวกเราไม่ได้อยากจะดูแต่เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยเสื้อผ้าที่สวยอ่ะมันต้องใส่
เห็นไหมเห็นภาพเลย อืม
มันมาดูเฉยๆอ่ะมันไม่รู้เหมือนเวลาที่เราจะไปซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องลองถูกไหมฮะ
อืมถูก
คุณเมจิคิดว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่ป่ะครับ
น่าจะเพราะว่าด้วยบุคลิกด้วยละมั้งหน้า
หน้าเฉียวซะ
หน้า
น่า
ขนาดนี้
แบบว่า
เฉียวเออ
ครับผมตรงไหนในร่างกายของคุณทั้งหมดที่คุณคิดว่าผู้ชายคิดว่าคุณเซ็กซี่จุดนั้น
ส่วนใหญ่จะมีคนชมว่าสะโพกสวย
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
ไหนดูหน่อยสิ
อ๋อเป็นคนมีก้นเงี้ยเหรอ
มีก้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้ปาล์มวัดสิ
โอ้ยนี่เขาเรียกกะละมัง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
เอาชุดนี้ถือว่าเซ็กซี่มากแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คิดว่าเซ็กซี่เหมือนกันสำหรับชุดนี้สำหรับคุณเมจินะฮะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เราเห็นรูปคุณเมจิโอ้โหแบบว่าเฮ้ยมีแบบชุดบิกินี่
ใช่ไหม นี่มีตรงนั้นตรงนั้นมีบิกินี่
มีอะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่
ในห้องมีบิกินี่ไหมฮะ
มีค่ะ
เยอะไหม
ไม่เยอะ
มีกี่ชุด
4-5 ชุดต่ำ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูได้ค่ะ
เออ
หยิบให้ดูผมเป็นผู้ชายผมไม่กล้าไปรื้อหรอกครับ
หยิบให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมไปรื้อมันก็ดูไม่ดีดิครับ
ให้
เดี๋ยวคุณจะรู้สึกไม่ดีกับผมอ่ะ
ดูสองชุดแล้วกัน
ให้ดูสองชุด ขอดูหมดเลยได้ไหมครับ ไม่ได้โลภนะแต่อยากดู
อ๋อ
อ๋อนี่คือชุดโปรด
อันนี้เลย
นี่คือชุดโปรด
นี่สีส้ม
และเนี่ยโปรดไหม
และอันนี้อ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็โปรดเหมือนกัน
กดเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยอ๋อ ปาล์มทาบสิ
รู้ไม่ได้ว่ะ <laughs> จริงๆ
โอ้ ผิดไซส์นะปาล์มนะ ลักษณะเหมือนผิดไซส์นะปาล์มนะ
อันนี้โอ้โหไม่อีกชุดหนึ่งอันนี้ฝากถือหน่อยนี่อันนี้อุ้ยลายนี้ก็สวยเขาก็ชอบนะ
โอ้โห ครับ
ผิดไซส์ว่ะ <laughs> เออเฮ้ยสวยสองชุดเลยอะ
<laughs> ปกติเที่ยวทะเลไปเที่ยวที่ไหน
ก็ หัวหินพัทยาอะไร
อ๋
ใกล้ๆ
ใกล้
ถ้าไกลก็คือแบบภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะ
อ ถ้าให้เลือกระหว่างสองชุดเนี้ยชอบชุดไหนมากกว่ากัน
ถ้าชอบใส่บ่อยๆจะเป็นสีส้มเพราะมันใส่แบบสบายมากกว่า
ๆหรอ
อ๋อมันใส่สบายเหมือนในรูปเนอะในรูปก็สวยแต่เราก็ยังไม่เห็นภาพอีกแหละ
ใส่สบาย เออเนี่ยอันเนี้ย จริง
ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ดีมั้ง
ผมให้อีก500
เออ ไม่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 
ผมให้1,000เลยครับ
ไม่ไหว
ผมให้1,000เลย1,000เลย
ได้ไหม
ผมให้1,000เลย
อ่ะมา
ผมให้ 1,000เลย ผมให้1,000เลย เพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วข้างหลัง
เออ
ผมให้เนี่ยหมดเนี่ย1,000 1,000เลย
ได้ไหม
ไม่พับครึ่งด้วยเพราะว่าไม่กะเล่นตาหน้าไม่เกี่ยวนะครับ ผมให้1,000เลยถ้าเกิดคุณเมจิ
ไม่เอาดีกว่า
โอเคก็
ไม่กล้าใส่
แค่ข้างบน
อาย
ไม่กล้าเราก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะครับเพราะว่าเรารายการเรามันเป็นรายการที่เป็นกึ่งวาไรตี้มันเป็นกึ่งเรียลลิตี้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบไม่ได้เตรียมไง
อืม อืม
ใช
อืม
น้องไม่กล้าใส่เราก็
่
แล้วก็เก็บตังค์ไว้ก็ไม่เป็นไร
แค่เก็บ นะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณมากๆสำหรับคุณเมจินะฮะที่ให้โอกาสพวกเราคิวแล้วก็ปาล์มนะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมนะแฟนๆรายการหอหรรษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้โอกาสขึ้นมาเปิดห้องสาวสุดเซ็กซี่ย่านคลองตันขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณ
โอ้โห
ขอบคุณ
มากครับ
วันนี้ล่วงเกินอะไรไปก็ขอไปที่
ค่ะ
ใช่ขออภัยด้วยครับ
นี้ ขอไป
ขอโทษแทนทีมงานตากล้องนะฮะโปรดิวเซอร์นะครับแล้วขอโทษกุมารพี่โอ๊ยด้วยนะครับเห็นเรียกตลอดผู้ชม
แล้วก็โดยเฉพาะ เอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยตลอดนะโอ๊ย
ผมสงสัยมากเอะโอ้ย
ว่า
คือคำแล้วผมเข้ามาเมื่อกี้ผมไหว้ก่อนเลยนะผมกลัวมากไม่รู้เขาเรียกใคร
ใช่ไหม เออ
แล้วผมน่ากลัวจริงๆนะฮะแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกรอบขอบคุณครับ
ใช่ไหม ขอบคุณขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นะฮะ
โอ้โหครั้งหน้าเราสองคนจะไปบุกหอของสาวเซ็กซี่คนไหนย่านไหนก็ต้องติดตามนะคะกับ
ครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าย่านหน้าเนี่ยพีค จริง
สูงสุดเลยนะ
สูงสุดเลย
จริงๆอ่ะ
จริงๆเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
นี่เป็นไงล่ะเสียดายเลย
เหลือตังค์อะไม่อยากเหลือตังค์กับบ้าน
มาเอามาให้ปังให้ปังเดี๋ยวปังใส่เองเดี๋ยวปังใส่เอง
โอ้โห
한번 말해봐. Tell me, tell me, tell me 나를 사랑한다고 날 기다려왔다고. Tell me, tell me, tell me 내가 필요하단 말해 말해줘요. Tell me, tell me, tell me 자꾸만 듣고 싶어 계속 내게 말해줘. Tell me, tell me, tell me 꿈이 아니라고 말해줘요. 어쩜 내 가슴이 이렇게 뛰니 가슴이 정말 터질 것 같아. 네가 날 볼 때면.